เอาล่ะสวัสดีพบกันอีกแล้วอีกครั้งแล้วนะครับกับผมเนโกชิ รู้สึกจะพูดเอาคำรวมกันแล้วก็มานั่งแปลภาษาอังกฤษแบบโง่ๆแบบตามสไตล์เนโกชิต่อกัน โอเค เราไปเล่นกันนะฮะเข้ามาในตู้ เข้าไปเลย ทำไมเราไม่ค่อยกล้าเข้าอ่ะตู้พวกนี้ก็ตู้กากๆเหมือนกันทุกอันอ่ะ โอ้เครื่องบินผ่านอู้ห้องนู้นห้องนู้น มีทีวีด้วยอ่ะ เป็นยุคที่หรูหราขึ้นมาแล้วเหรอเนี่ยเป็นบ้านของโจชัวแน่ๆเอาโหยีของมาอ่านมาตะกูสิรอบไหม Yankee Doodle Yankee Doodle Come to town แปลไม่ออกหรอกเงี้ย อ่าฮะ มีมักกะโรนีด้วยโอเคไปเลยแล้วกันไม่มีอะไรในห้องนี้ละ อูบ้านใหญ่ด้วย เดินหากันให้ตาแหกเลย โอเคอ่านเนาะ หนึ่งคือสีแดง แต่ที่เหลือเป็นสีดำ มีสีแดงแค่อันเดียว ที่อยู่หลังหนึ่งคือ6ที่อยู่หลัง3คือ4แล้วที่อยู่หลัง2คืออะไร จะรู้ไหมเนี่ย โอเคครับไม่เข้าใจ puzzle เกมนี้มันช่างลึกล้ำอย่างถึงจริงเลย ว่าเดินเล่นก่อนแล้วกันนะครับน่าจะออกไปไม่ได้เนาะก็ หูอะไรนะ ที่จัดอะ ได้ชาร์จมาแล้วฮะน่าจะเป็น ขอเป็นใครนะเนี่ยหวัดดีนาย หลังหลังหน้า หลังไปข้างหลังไปข้างหน้าไปข้างหน้าอันไหนดี1 4 6 2หลัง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  หลังหลังหลังไม่รู้ Awesome Awesome สุดยอดงี้บอกฮะ1462 1462แต่อยู่หลังหนึ่งคือ6ไม่ใช่เหรอ แล้วอยู่หลัง3ก็คือ4 1462ใช่ไหม ก็ต้องเป็น1 6 3 4อะไรของมันวะ1462เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวขอเซฟก่อนเราตอบ3ทีผิดเดี๋ยวจะแย่เอา โอเค1462 one one back four back six back two back ยังไงวะ ลองแล้วกันเนาะ มันบอก one back one back ก็6 6แล้วก็พอ four back four back ก็3พอ two back แล้วพอ six โอ้ย1462พอ six back ก็1แล้วพอ two back ก็5แล้วกัน เฮ้ยถูกด้วยอ่ะ สุดยอด เฮ้ย The Moon Fell พระจันทร์ขึ้นนั่นเองเหรอเขาเรียก Moon Fell หรอ ฉันก็เลยบอกแม่แม่ดูสิพระจันทร์สวยจังเลย แล้วก็ยิ้มนะฮะ จริงๆพระจันทร์ไม่ได้ fallen หรอกนะ fallen นี่แปลว่าตกนะพระจันทร์ไม่ได้ตกหรอกนะ มันยังอยู่บนท้องฟ้า แต่ฉันชอบสีหน้าของแม่มากเลยอ่ะ ฉันเล่าเรื่องให้แม่ฟังหลายๆอย่างนะไม่ว่าจะเป็น กิ้งก่าตัวใหญ่พูดได้ก็อดซิลล่าปะวะก็อดซิลล่าพูดได้ไหม <laughs> ก็อดซิลล่าพูดไม่ได้ แล้วก็คนแก่ข้างบ้านที่บินได้ฮะแล้วก็มีแมวว่ายน้ำในทะเลสาบมันหนาวอย่างนี้วะเนี่ย โอ้ยกลางวันแล้วเนี่ย ทุกครั้งที่ฉันพูดอะไรบางอย่างนะ แม่ก็จะตื่นเต้นไปกับฉันตลอดเลย แล้ว ครั้งหนึ่งแล้วอยู่ดีๆเธอก็จะหยุดหัวเราะไปทันทีหลังจากนั้นแม่ก็จะเลิกมองฉัน เหรอ What the เอ้าอยู่ดีๆก็มาตอบคำถามหวัดดีโจชัว ฮะ อาเลนทำให้ฉันตกใจเลยนะเนี่ย ฮะไม่มีอะไรที่ล็อก ทุกประตูสามารถเปิดได้อย่างงี้เหรอ เอ้าเห็นคุณครูไหมเหรอไม่ฉันไม่เห็นอ่ะ ไม่ต้องถามเลยเนี่ยเป็นความฝันแต่ ใช่ไหมนี่มันเหมือนบ้านฉันเลยอะแต่ว่ามันเล็กๆกว่านะ จริงๆฉันฝันแบบนี้บ่อยครั้งแล้วล่ะ ไอโจชัวมันเท่อย่างงี้ครับ แต่แถวนี้ไม่มีใครเลยฉันอยู่คนนี้อยู่นั่งอยู่นี่คนเดียวตลอดเลยนะ เฮ้ ถ้าทางนั้นหมายความว่าไงอะโอเคฉันตามนายไปก็ได้นะ เหมือนกับแบบว่า เหมือนกับพออาเลนมันไปคุยกับใครก็ช่างแล้วไอเด็กคนนั้นมันก็จะทำท่าเหมือนกับพูดคนเดียวตลอดเลย <laughs> ผมไม่เข้าใจ โอเคฮะเราก็จะ <laughs> ตามในเรื่องไปถ้าจบเร็วก็ดีจะได้ไปห้องถัดไปนะฮะ ตึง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 สวัสดีนายเป็นใครฉันจะพาเพื่อนมาหา <laughs> ต้องถามด้วยว่านี่ใครอ่ะ นี่เป็นบ้านของโจชัวเหรอ อู้มีหลายชั้นด้วยแล้วผมจะ ไปครบทุกชั้นไหมเนี่ยโอเคไปเรื่องของโจชัวนี้นะถ้าเดาไม่ผิดมันน่าจะเป็นเด็กชายกับอะไรสักอย่างเนาะคนแรกเป็น ตอนแรกผมก็คล้ายกับแฮนอาจารย์ปะวะคล้ายๆกับแฮนเซลเกเทล อ้าว เมื่อกี้ผมไปตอบนูนบอกว่าเล่น Russian roulette กันไหมแต่ผมก็ ไม่ทันแล้วล่ะครับ อาจารย์อยู่นี่เฮ้ย อะไรกับโจชัวงั้นเหรอ ฉันบอกเลยว่าเลิกมาจี้เอวเยอะแล้ว What the fuck ทำอะไรกันวะปกแป๊กปกแป๊กโธ่ เอ๊ะฉันไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าฉันเคยทำอย่างนั้นกับคุณครูน่ะ เป็นว่าผมก็จะเล่นของผมไปแล้วกันเนี่ยเสียงกองแกงนั้นไป โอ้จะ ไม่ต้องทำแล้วเข้าใจไหมเขาหมายถึงการจี้เอวแบบแรงๆหรือเปล่าครับจี้แบบ เจ็บทะลุถึงทรวงในนี่ <laughs> ไม่ใช่ละ โอเคทำไมมาอยู่ที่นี่ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ อ๋อทุกอย่างเกิดขึ้นได้ในฝันนะนี่มันไม่เหมือนฝันหรอกนะจริงๆฉันว่า แต่ว่ามันเป็นนักก็แปลกใจเหมือนกันที่ว่าอาเรียนมาอยู่ที่นี่นะ คุณอยู่ที่นี่ อยู่ตรงนี้นะห้ามขยับเข้าใจไหม แล้วก็ห้ามไปไกลกว่านี้ด้วยฉันจะไปละบาย อาจารย์อะไรของอาจารย์เนี่ยวะ เราก็ได้โน้ตบุ๊กสครับมาอีกอุ้ยตกใจ วันหนึ่ง ฉันเฮียพ่อป่วยหลังจากขณะที่นอนหลับ อ๋อไม่ใช่ฉันบอกว่าพ่อตัวเย็นอย่างนี้เหรอ ตัวพ่อเย็นไปเลยหลังจากนอนหลับ แม่ฉันประหลาดใจมาก โดยที่นานนานมาแล้วว่าที่เธอจะไม่แปลกใจ อย่างนี้ แล้วเธอก็โกรธมาก แต่ฉันก็ไม่หยุด ทุกวันอ่ะ ฉัน บอกว่า ตัวพ่อฉันเย็น กอนโคนี่หมายถึงตายปะวะ ไม่เข้าใจอ่ะคอนโคตัวเย็นปะ แล้วแม่ฉันก็ตกใจทุกครั้งที่ฉันบอกแล้วหลังจากนั้นก็จะโกรธตามมาฉันชอบแหละสนุกประมาณนี้ป่ะ เพราะว่า แม่ฉันจะคุยกับฉันเฉพาะตอนที่เธอแปลกใจเท่านั้นตกใจอะไรอย่างงี้ป่ะก็เลยคุยด้วย เฮ้ อ๋อดูแล้ว อ่านไม่ออก อ่านไม่ออก ผมเริ่มจะสงสัยเรื่องนี้แล้วอะฮะ โอ้ yeah ผมจะพยายามอ่านให้น้อยที่สุด <laughs> หรือเปล่าวะ ก็ไปให้ครบทุกห้องกันอู้ตู้ อย่าเปิดนะอ่ะไม่มีอะไร ไม่ควรจะเปิดทำไมห้ามเปิดวะมีตู้เปิดออกมามันจะไปสู่ปาฏิหาริย์นาเนียปะเนี่ยเปิดตู้เสื้อผ้าเนี่ย <laughs> ไม่ได้ตั้งใจตลกเลยเนี่ยแต่ว่า ว้าว มีแมวฮะถ้าเกิดแมวนี้ผมเดาไม่ผิดต้องเป็นนูเทอร์ทริสนั่นเอง ฉันผมจะไม่เล่น แบะแบะ คิโลแบะเดซี่แบะ เอ๊ะถ้าผมเดาไม่ผิดนะกิโลต้องเป็น suffix ของในทางฟิสิกส์อะเขาเรียกว่าเลขอะไรวะ นึกว่ามันจะถาม แล้วก็ต้องเป็น ไล่มาเรื่อยๆอ่ะ กิโล กิโลแล้วอะไรวะ กิโลแล้วก็อะไรวะ กิโลแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็เป็นเดซิ เอ้า ล็อก เฮ้ย เมื่อกี้ยังเปิดอยู่เลยอ่ะ อเลน นำไปดิ What the fuck เราอยู่ดีล็อกได้ไง ล็อกหมดเลย แล้วตรงนี้เป็นสีแดงๆด้วย ฮะ หมายความว่าไง บา บา กิโล บา เฮ้ บา บา กิโลบะนะฮะ บะ บะ กิโลบะ มันคืออะไรวะเนี่ย บะ บะ กิโลบะ เดี๋ยวเลย KHDMD แล้วก็อะไร M นะฮะ หรอ What อะไรวะเนี่ย ว้าผมจะใช้จุด C แล้วกันครับ บะ เอ้า ตอบถูกด้วย ทำไมเป็น C ล่ะ ผมว่า C น่าจะมาจากเซนติหรือเปล่าวะ แบบเซนติ เดซิ ความยาว เอ้า อยู่ดีๆตอบถูกด้วย เอ้ย บอกไว้ก่อนผมไม่ได้โกงนะนี่ ผมไม่ได้โกงเลย ไม่ได้เปิดดูอะไรเลย แต่ว่าเมื่อกี้พอลองตอบปุ๊บแล้วมันถูกเลยอะแบบไม่ได้ใช้หลักการอะไรเลยแบบตอบ เอาอย่างล็อกอีก ใช้ความมั่วโดยเฉพาะ มีอะไรให้เราหาอีกไหมเนี่ย ติดนะเนี่ย ติด เอาเปิดแล้ว Grabby arm อ๋อ ใช้มือจับนั่นเองฮะ มือจับ มือตบปะเนี่ย มือจับใช้จับอะไรได้บ้างวะ ใช้เปิดประตูได้ไหมมือจับเนี่ย ไม่ได้นะฮะ ก็ ต้องใช้ตรงนี้แหละผมว่า ไอเทม เดี๋ยวได้เซฟก่อนแล้วกัน แล้วก็ไปที่ไอเทมนะ ใช้มือจับ Grabby arm เข้าไปในซอก มันบอกว่ามีช่องใช่ไหม แต่เราก็มีมือจับ ผมว่า ผมจะใช้มือ เฮ้ อู้ ผู้ชายนอนด้วยกัน โจชัวจ๋า อุ้ย เข้าไปหนึ่งเดียวกัน ไม่ใช่ละ อะไรวะเนี่ย มันให้เราทำอะไรวะ น่าจะใช้มือจับสักอย่างอ่ะ ผมต้องพยายาม เฮ้ย งงว่ะ เริ่มจะงงแล้วฮะ ปริศนาแม่งเอ้ย โอเคครับ คุยกับไอ้แกะนี่มันก็ไม่ตอบอะไรใช่ไหม ใช้มือจับใส่มันปะวะ เนี่ยมันมีช่องตรงเนี้ย มันต้องใช่แน่ๆ มันต้องใช่แน่ มันต้องใช่แน่ มันต้องใช่ What the fuck หมายความว่าไงอ่ะ เฮ้ย อะไรวะ เอ้า อยู่ดีก็มาเจอของใต้เตียงด้วย <laughs> งงเลย เกมนี้คือมันไม่บอกอะไรผมเลยฮะ แล้วผมก็ โอเค ใส่ โอ้ เฮ้ยเปิดแล้ว อู้สักที เอ้า เมื่อกี้เสียงมันเปิดไม่ใช่เหรอ อะไรวะ อะไรเปิดอีกทีเนี้ย หมายถึงรูปนี้เปล่าครับ เอ้า เย้มีซ่อม แล้วเราก็ไปเจอส้อมครับ เอามากินเค้กได้ งับ What the เอากินเค้กแล้วก็หลับไปมาตื่นขึ้นมา ฉันโดนขังอยู่ในห้อง ฉันหมายความว่าฉันมีทีวีแล้วก็มีของเล่นนะ แต่ว่า มันต่างออกไปแหละ ใช่แล้วมันต่าง พวกเขาดูที่พี่สาวกับพี่ชายฉัน แต่ไม่ใช่ฉัน ถ้าเกิดแมงมุมกับกบสามารถพูดได้แล้วก็ฉันคงจะไม่เบื่อขนาดนี้นะ ใช่ ฉันมันแตกต่าง ทำไมล่ะ เอ๋เนื้อเรื่องผมพาผมงงมากเลย เฮ้ย what the fuck อู้ ตาเต็มไปหมดเลยฮะ อู้ ตาฮะ เอ๊ะ เมื่อกี้ผมเห็นอะไรแบบๆผมจะเก็บมันก่อนแล้วกัน อู้ มันหันมาทางนี้แหละ เหรอ จริงเหรอ แล้วก็มีรูฮะ เฮ้ย ตกใจหมดเลย ต้องอ่านดูตู้ทุกตู้หนังสือนะ อาจจะพังหมดแล้วอ่านไม่ได้หรอก มาดูกันครับว่าห้องนี้จะเจอรูปอะไร แล้วก็เสียงเพลงก็ดับไปแล้วนะ น่ากลัวซะเหลือเกิน มีตาสองข้างเนาะ นะครับ นะครับ มา นี่ก็จะเหลืออีก2ห้องฝั่งนี้ ซึ่งผมไม่กล้าจะเข้าไปดู แต่ก็กดเข้าไปแล้วนะ มีแก้วแตก แอะ มันเป็นลูกกระตาฮะ ลูกกระตา ลูกกระตาฮะ อุ้ย คราวนี้แดงเลยอะ เอ๊ะ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วนะ เฮ้ย ตกใจบ้าเอ้ย อุ้ย กำลังเดินเดินอยู่ เอ้า ทำไมไปมองฝั่งนู้นน่ะ What the fuck เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆครับว่าตานี้มันกระพริบได้ แต่ไม่ใช่หรอมั้ง หมดแล้ว เฮ้ย What the fuck ตาสีน้ำเงินอยู่ที่ห้องไหน อยู่ที่ชั้น ว้า ว้า save แล้วฮะ ตอบอีกทีนี้ตายห่าแน่ๆ ฮะ ตาสีน้ำเงินน่ะเหรอ นี่มันตาสีเขียวหรือน้ำเงิน <laughs> ใครดูสีออกบอกด้วยทุย ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผม อ๋อสีน้ำเงินอยู่ทางนี้ฮะสีน้ำเงินมองไปเฮ้ย ว้าย สีน้ำเงินมองไปทางซ้ายเนาะ เห็นละ แล้วตาสีแดงล่ะ ตาสีแดงมองไปทางขวาฮะ เอ้า สีแดงไม่ได้มองทางขวาเหรอ ดึมดึมดึมสีแดง มองมาที่ฉันนะฮะ โอเคฮะเฮ้ยเดี๋ยว เห็นอะไรบางอย่าง ไม่นึกว่าเก็บได้โอเคสีแดง สีแดงมองไป ตาสีฟ้ามองไปทางซ้ายสีแดงมองมาที่ฉัน มองมาที่ฉันนะฮะชั้นในสีเขียวมองไป สีเขียวมองไปทางขวา เอ้าก็สีเขียวไงฟัก สีเขียวมองขึ้นเหรอ ฟักเห็ดเอาหาอีกสีหนึ่งรอไว้เลยครับ นี่มองไปทางขวาเสื้อสีเหลืองมองไปทางขวาแล้วสีเขียวต้องมองขึ้นดิ เอาใหม่ครับ สี ฟ้ามองไปทางซ้าย สีแดงมองมาที่ชั้นนะฮะ แล้วสีเขียวล่ะสีเขียวมองขึ้น สีเหลืองมองไปทางขวา อย่ามอง กูออกไม่ได้ต้องเข้า อะไรวะเนี่ย แล้วพ่อก็ตัวเย็นจริงๆ ฉันก็เลยไปบอกแม่แต่ว่าดูเหมือนกับว่าแม่จะไม่เชื่อฉันแล้ว แม่ไม่เชื่ออะไรฉันอีกแล้ว พอเวลาผ่านไปพี่สาวกับน้องสาวฉัน ก็เริ่มรู้สึกได้ว่า แล้วทุกคนก็รู้ตัวว่าพ่อ ตัวเย็นแล้วจริงๆหมายถึงพ่อป่วยอย่างงี้ป่ะแล้วหรือว่าพ่อกำลังจะตายอย่างงี้ป่ะแล้วแบบพอเราไปบอกแล้วพวกนี้ไม่เชื่อพ่อก็เลยตายไปโดยไม่มีใครช่วยอย่างงี้ป่ะ แล้วเธอก็แม่ทำหน้าแต่ว่าไม่เคยเห็นมาก่อน เป็นหน้าที่ฉันไม่ค่อยอยากจะมองเท่าไหร่ ไม่น่ามันไม่ใช่หน้าเวลาตกใจหน้าตอนโกรธหรือหน้าตอนยิ้มหรือตอนหัวเราะ หลังจากวันนั้นแม่ก็ไม่พูดอะไรอีกต่อไปเลย นะ เธอเงียบตลอด แล้วก็ทำสายตาเย็นชามองไปที่ไหนสักแห่ง โอ้ น่ากลัวจังเลยอาเลน นายมีอะไรที่นายกลัวว่าจะทำเสียหายทำหายอะไรเงี้ย ไม่มีหรอก โอ้น่าอิจฉาจังเลยนะ แต่มันคงจะเจ็บปวดแย่เลยแหละว่าที่นี่มืดจังเลยนะ มืดเหรอ มืดมากครับมันไม่ใช่มืดแต่มันดำเลยแล้วเนี่ย เฮ้ย อะไรนะ ฮะ เฮ้ยโอ้ยไอ้บ้าเอ้ยตกใจอีกแล้วโผล่แบบนี้ทุกทีเลยนะ คลิกแคก Good job ดีมากที่มาอยู่ที่นี่นะ ฉันไม่ได้ห้ามใช่ไหม เอ้าอดีอลิส อลิส เอ๋ไม่ต้องสนใจฉันหรอกนะแต่ นายกำลังสงสัยใช่ไหมว่า ตุ๊กตาที่แขวนอยู่นั่นนะ ฮะตุ๊กตาเหรอไม่ นั่นแม่ฉันต่างหากโลแม่ไม่ใช่เหรอ ผิดแล้วผิดแล้วแม่ ไม่มีตาอย่างนั้นหรอก เอ๊ะแล้วตาแบบไหนล่ะ What the แล้วทำไมนายไม่ลอง หาให้ฉันหรอว่าตาแบบ What the fuck โอ้ไม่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  นั่นไม่ใช่แม่ฉันไม่ใช่ไงหรอกเพราะว่าตอนนั้นน่ะที่ฉันพูดไปอ่ะ What I said was what mom she what ไม่ใช่แล้วไม่แบบนี้ไม่ถูก อายุ ทำไมต้องมองฉันอย่างนั้นด้วย ทำไมฉันต้องเห็นอะไรแบบนี้ด้วย เกิดอะไรขึ้นตอนนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือผลของมันแหละนะเป็นความผิดของนายไงเล่า fish around แกล้งไปทั่วนะ เหมือนกับว่าไม่หาเหตุผล ว่าทำไมตัวเองถึงต้องโดนกล่าวโทษเนี้ย ก็ <laughs> เนื้อเรื่องแม่งยาวจน หิวน้ำก็กินน้ำก่อนเงียบ เดี๋ยวพูดอย่างนั้นก็เถอะนะ โอ้ปาก พี่ชายฉันเก่งในเรื่องฟุตบอลพี่สาวฉันเก่งในเรื่องความฉลาดนะแต่ฉันไม่เก่งอะไรเลย ฉันไม่มีอะไรเลย แต่ ฉันเป็นบางอย่าง ฉันไม่มีฉันทำอะไรไม่ได้เลยแต่ว่า ฉันบอกว่าฉันทำได้ และฉันรู้สึกเสียใจที่ฉันพูดอย่างนั้น ไม่นานนัก ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันมีอะไรแล้วว่าฉันเป็นอะไร ไม่ว่าฉันจะพูดอะไรมันทำให้ใครสักคน เสียใจ But I still what?
But I still หรือเปล่า still D I D I D what the fuck มันคืออะไรเนี่ย ไม่รู้ แล้วผมจะทำไงให้ตัวอักษรมันเต็มวะเนี่ย โอเค โอ้ ใช้ได้เลยผมต้องมาเอากุญแจมาให้นี่ก่อน เหมือนกับว่าเรา กำลังเก็บโน้ตบุ๊กอะไรหนังสืออะไรหรือเปล่านี่แหละครับ ก็ เห็นว่าเดี๋ยว เราจะไปต่อเลยแล้วกันเนาะ